เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยอากาศดีวิวภูเขาครับ ภูเขาหินปูนใหญ่ๆสวยงามด้านหลังบ้านนะครับ แล้วยังติดคลองด้วยนะครับ ติดคลองน้ำใหญ่ครับ ในคลองก็ร่มรื่นต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาติเลยครับ มีบัวในคลองด้วยบัวธรรมชาติ ทำเลดีๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน พื้นที่สองไร่สามงานครับ แปลงนี้สองไร่สามงาน ติดถนนคอนกรีต น้ำไฟสะดวก สวยงามครับ เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านสวนบ้านเกษตรบ้านพักตากอากาศนี่เหมาะเลยนะครับ ใกล้ป่าใกล้เขาครับ แต่ไม่เปี่ยวไม่กันดารครับ ใกล้โฮมโปรใกล้โรบินสันแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง คุ้มๆเลยทีเดียว แปลงนี้อยู่แก่งคอยครับ แก่งคอยอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เป็นทำเลทองนะครับ ตรงนี้เป็นประตูใหญ่ภาคอีสานภาคเหนือซื้อเก็บเก็งกำไรก็คุ้ม ซื้ออยู่อาศัยก็เหมาะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ พื้นที่สูงติดเขาครับ ปกติเจ้าของขายอยู่ สาม ล้าน ตอนนี้ลดราคาครับเหลือเพียงสองล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นเอง ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ หลังนี้หลังเดียวคุ้มๆเลยครับละแวกนี้ พื้นที่ก็สองไร่สามงานเข้าไปแล้วครับ อากาศดีวิวเขาสวยงามมากๆ ติดคลองต่างหาก ราคาดีทำเลดีไงครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ